สวัสดีค่ะท่านผู้ชม สวัสดี FC แฟนช่องทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ ก็มาพบกับนุช channel อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้แอดอยู่ที่บ้านของน้องแอนฟิลนะคะ ท่านผู้ชม วันนี้ก็เป็นเช้าวันพระนะคะ พอดีน้องซื้อแตงโมมานะคะ ท่านผู้ชม แล้วมีเลขเด็ดนะคะ เห็น3ตัวชัดๆเลยนะคะ ท่านผู้ชม วันนี้ก็มาไม่ทันน้องนะคะท่านผู้ชมน้องออกไปทำงานแล้วนะคะ ก็เลยไม่ได้ถามนะคะ ว่าน้องซื้อมาจากไหนนะคะ เดี๋ยวเอสจะถ่ายให้ดูนะคะ ว่ามีตัวเลขจริงหรือเปล่านะคะ ก่อนที่จะไปตามตัวเด็ดๆนะคะ ท่านผู้ชมเอสก็ขอฝากช่องนุช channel ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานต่อๆไปด้วยนะคะ ท่านผู้ชมนะคะ เดี๋ยวตามเอสมาเลยค่ะ มาไม่ทันน้องนะคะ ท่านผู้ชมเสียดายมากๆเลยค่ะ น้องไปทำงานแล้วนะคะ ก็เลย ถ่ายคนเดียวนะคะ เนี่ยนะคะ ก็เป็นที่จอดรถของน้องนะคะ แม่น้องเอาให้ดูเมื่อเช้านะคะ ท่านผู้ชม ค่ะท่านผู้ชมนะคะ นี่ก็เป็นลูกแตงโมที่น้องซื้อมานะคะ มีเลขเด็ดจริงๆด้วยนะคะ ท่านผู้ชม3ตัวชัดๆเลยนะคะ ท่านผู้ชม267หรือว่า297ก็ได้นะคะ เพราะว่า6กับ9ก็ตัวเดียวกันนะคะ ท่านผู้ชมกลับเอานะคะ ค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้เอสก็กำลังหมุนลูกแตงโมนะคะท่านผู้ชมเพื่อจะให้ท่านผู้ชมแล้วก็ FC แฟนช่องได้ดูใกล้ๆเลยนะคะ เพราะว่า มองยังไงก็เป็นเลข7นะคะท่านผู้ชม762 792นะคะ คือชัดมากๆเลยนะคะ คือไม่ต้องตีไม่ต้องแปลไม่ต้องอะไรเลยนะคะท่านผู้ชม คือมองก็เห็นเป็น3ตัวชัดๆเลยนะคะ คือแปลกมากๆนะคะท่านผู้ชม น่าจะแตงโมให้โชคจริงๆนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็เป็นวันพระนะคะ ขึ้น15ค่ำเดือนหนึ่งนะคะท่านผู้ชม ค่ะท่านผู้ชมนะคะ ลองหมุนซ้ายหมุนขวา ตะแคงหน้าตะแคงหลังแล้วก็คือจะมีแค่ตรงนี้จุดเดียวนะคะท่านผู้ชมไม่มีหลายจุดนะคะ คือมีแค่3ตัวนะคะ ชัดมากๆเลยค่ะท่านผู้ชม ชัดจริงๆนะคะ ลองนำไปเป็นแนวทางกันได้นะคะท่านผู้ชม ชอบก็ตามไม่ชอบก็ผ่านนะคะท่านชมอย่าดราม่านะคะ ก็คือนำไปเป็นแนวทางกันได้นะคะท่านผู้ชมสำหรับงวดวันที่ 30 ธันวาคม พ.ศ. 2562 นะคะ อาจจะเป็นโชคดีต้อนรับปีใหม่ก็ได้นะคะท่านผู้ชม ซึ่งแอดนำเสนอก็เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะท่านผู้ชม ส่วนตัวเลขจะเข้าไม่เข้าแอดก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าแอดนำเสนอก็เป็นเพียงแค่แนวทางนะคะ ชอบก็ตามนะคะท่านผู้ชม ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้นะคะ คืออย่าด่าอย่าว่าแอดนะคะ เพราะว่าแอดก็ไม่ได้งมงายนะคะท่านผู้ชมก็คือเห็นก็คือถ่ายให้ดูนะคะ ถ้าตัวเลขออกมาถูกจริงๆแอดก็ดีใจนะคะท่านผู้ชม แต่ถ้าออกมาตัวเลขไม่ถูกก็แอดก็ขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าแอดก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าตัวเลขจะเข้าไม่เข้านะคะท่านผู้ชมนะคะท่านผู้ชมตัวเลขก็สวยจริงๆนะคะท่านผู้ชมขึ้นไทยเห็นแค่2ตัวก็จะเป็น6292ก็ได้นะคะท่านผู้ชม ตัวเลขชัดมากๆนะคะ คือ มองยังไงก็ชัดนะคะ มองด้วยตาเปล่าแบบไม่ต้องซูมไม่ต้องขยายก็คือเห็นชัดๆเลยนะคะท่านผู้ชม ตอนนี้ก็จะเน้นซูมให้ดูนะคะ จะเป็นเลข7จริงๆนะคะท่านผู้ชม
อย่างกันจังที่ติดแต่เบียร์เบียร์ ทับที่ให้8 โมงตะบัดกันนะ ไปถอดเกงไป ไปปิดไว้ก่อน เดี๋ยวไปกิน ปิดไว้ก่อนไปถอดเกงก่อน อย่าหนุตัวละเอง ไปหยุดในหนุดูก่อน
ค่ะท่านผู้ชมนะคะ สุดท้ายนี้นะคะ ท่านผู้ชมเอสก็ขอให้อวยพร FC ของเอสนะคะ โชคดีรวยๆเฮงๆต้อนรับปีใหม่นะคะ ท่านผู้ชม สำหรับท่านใดที่ยังไม่มีโชคไม่มีลาภนะคะแอดก็ขอให้ มีโชคมีลาภในงวดนี้นะคะ แล้วก็งวดต่อๆไปนะคะ เรื่อยๆนะคะ ท่านผู้ชม มีโชคไปพร้อมๆกับแอดนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ขอลาไปก่อนนะคะ ท่านผู้ชมขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ขอให้มีโชคมีลาภรวยๆเฮงๆนะคะ ท่านผู้ชมต้อนรับปีใหม่นะคะ สำหรับคลิปนี้เอก็ขอลาไปก่อนนะคะท่านผู้ชมเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ สวัสดีค่ะ